สวัสดีครับ หนึ่งในปัญหายอดฮิตที่คิดไม่ถึงสำหรับแฟนๆ Pokemon Go นั่นคือ GPS signal not found ปัญหาเกิดจากการที่เครื่องของเราไม่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียม เพื่อค้นหาตำแหน่งปัจจุบันของเราได้นั่นเองครับ เปิดเกมปุ๊บจะเห็นแถบข้อความสีแดงแจ้งให้ทราบด้านบนเลย นี่เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ เพราะทำให้เราจับโปเกมอนไม่ได้ เพราะเกมหาตำแหน่งของเราไม่เจอ แสดงแผนที่เส้นทางอะไรขึ้นมาก็ไม่ได้ รอบๆตัวมีแต่ทุ่งสีเขียวๆ เห็นโปเกมอนยืนอยู่ตรงหน้าจับไม่ได้ซะงั้น แถมมองไปทางไหนก็ไม่เห็นโปเกสต็อปหรือยิมเลย พูดง่ายๆว่าเล่นไม่ได้นั่นเองครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ปัญหานี้แก้ไขได้ง่ายๆใน 10 วินาที ก่อนอื่นออกจากเกมก่อนครับ แล้วเปิดแอป Setting ของระบบ จากนั้นแตะหัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แตะตำแหน่งแล้วตรวจดูว่าเราเปิดใช้งานเอาไว้ จากนั้นแตะวิธีการระบุตำแหน่ง แล้วแตะเลือก GPS Wi-Fi และเครือข่ายมือถือ วิธีนี้ทำให้เกมค้นหาตำแหน่งของเราได้อย่างแม่นยำ สุดท้ายแตะปรับปรุงความเที่ยงตรง แตะเปิดสวิตช์การค้นหา Wi-Fi เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ปัญหานี้แก้ไขได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ กลับไปเปิดเกม Pokemon Go ดูกันอีกที เย้ แผนที่เส้นทางต่างๆแสดงขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้ก็จับโปเกมอนและสนุกกับเกมได้แล้ว ขอให้มีความสนุกและมีความสุขกับการเล่น เล่นให้ปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ